แต่วันนี้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงเช้านะครับมาเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ผมออกเดินทางจากบ้านมานะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวัน เขาเรียกว่าวันสถาปนานะครับ ครบรอบนะครับ89 ปีนะครับของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนะครับราชมงคลตะวันออกนะครับวิทยาเขตอุเทนถวายนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับได้วางกำลังนะครับบริเวณด้านหน้าของอุเทนถวายและก็สถาบันนะครับเทคโนโลยีปทุมวันครับเพราะว่าในละแวกใกล้เคียงกันด้วยนะครับตรงนี้ครับวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ครับโทษทีครับเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 31 มกราคมนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานอย่างนี้ครับตลอดทั้งวันและก็ทั้งคืนนะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจากกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 ตั้งด่านจุดตรวจนะครับแล้วก็กระจายจุดรักษาความปลอดภัยทั้งในบริเวณด้านในและก็ด้านหน้าทางเข้าออกของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะครับวิทยาเขตอุเทนถวายโดยเฉพาะในฝั่งของถนนพญาไทตั้งแต่แยกปทุมวันถึงแยกสามย่านเนื่องจากนะครับในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 จะเป็นวันสถาปนาสถาบัน มหาวิทยาลัยอุเทนถวายนะครับครบรอบ 89 ปีนะครับขณะที่นักศึกษาเนี่ยได้นำป้ายผ้ามาขึงนะครับไว้ที่บริเวณรั้วรวมไปถึงมีนักศึกษาและก็ศิษย์เก่าเดินผ่านเข้าออกบริเวณประตูด้านหน้านะครับซึ่งมีการตรวจสอบและก็อนุญาตให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับส่วนนะครับอีกแห่งหนึ่งนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น ตั้งจุดนะครับในการเฝ้าเหตุการณ์ก็คือบริเวณด้านหน้าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนะครับโดยตำรวจเนี่ยได้นำรถนะครับมาตั้งจุดนะครับเพื่อเฝ้าและก็ตะเวนนะครับบริเวณด้านหน้าและก็ในพื้นที่รอบๆของสถาบันเช่นกันครับ เพราะอะไรครับเพราะมีการรักษาความปลอดภัยนะครับพื้นที่นะครับเพราะเนื่องจาก2สถาบันเนี่ยมีความขัดแย้งกันนะครับแล้วก็ในการวางกำลังครั้งนี้นะครับตำรวจก็ได้ใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจของสน.ปทุมวันและก็ตำรวจของกองบังคับการตำรวจนครบาล 6 รับผิดชอบนะครับหน้าที่นี้เป็นหลักเลยนะครับซึ่งจะมีการระบุนะครับแล้วก็เฝ้าระวังนะครับในจุดต่างๆนะครับเพราะว่าเนื่องจากอย่างนี้ครับมันเคยมีเหตุการณ์ในวันสถาปนานะของสถาบันนะครับใดสถาบันหนึ่งอย่างอุเทนถวายก็มักจะออกมาสำแดงฤทธิ์สำแดงเดชนะครับกับคู่อริอย่างช่างกลปทุมวันแล้วกันนะครับและก็ในการเฝ้าระวังในครั้งนี้นะครับจะใช้เวลานะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับขณะที่การสัญจรนะครับการจราจรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเย็นและช่วงค่ำเนี่ยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับวางกำลังไว้ นะครับทั้งสองสถาบันเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นบริเวณถนนพระรามที่1และก็ถนนพญาไทแยกปทุมวันนะครับเพื่อให้การสัญจรนั้นต้องบอกว่า ไปด้วยความสะดวกนะครับและก็ในช่วงเย็นๆวันนี้นะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่า2สถาบันก็มักจะก่อเหตุนะครับในการยกพวกเข้า ทำร้ายกันนะครับแล้วก็ในเย็นวันนี้นะครับที่ อุเทนถวายนะครับก็จะมีคอนเสิร์ตครับไม่ว่าจะเป็นหินเหล็กไฟนะครับ ตูบอดี้สแลมนะครับก็จะเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็แม่ต้องบอกเลย Big Ass ก็มานะครับแล้วก็ในช่วงเย็นๆก็ต้องดูกันนะครับสถานการณ์ต่างๆและก็ในการที่ เจ้าหน้าที่วางกำลังนะครับไว้นะครับก็ไม่ใช่อะไรครับเพราะไม่อยากให้มีการกระทบกระทั่งกันของสถาบันด้วยและมันก็จะเกิดเหตุบานปลายนะครับกับประชาชนที่ใช้บริเวณดังกล่าวในการสัญจรนะครับอาจจะถูกลุกหลงไปเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่นะครับก็จะได้ควบคุมพื้นที่ไว้ถ้าเกิดท่านเห็นนะครับก็กรุณานะครับหรือว่าหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวด้วยไม่ว่าจะเป็นเส้นพระรามที่1นะครับหรือว่าบริเวณแยกปทุมวันนะครับไปถึงแยกสามย่านเลยนะครับก็ใช้ความระมัดระวังในการสัญจรด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นนะครับในช่วงเย็นๆนะครับก็จะมีการนะต้องบอกว่ามีคอนเสิร์ตจริงๆนะครับแล้วก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งหรือไม่นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ต้องดูแลความปลอดภัยนะครับในชีวิตของนักศึกษาด้วยและก็ของประชาชนที่ใช้สัญจรในบริเวณดังกล่าวนะครับและก็อีกอย่างนึงครับในบริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับยังใกล้กับสถาบันนะครับ ของ เช่นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และก็ยังมีห้างสรรพสินค้ามาบุญครองนะครับแล้วก็สนามกีฬาแห่งชาตินะครับโดยตำรวจเนี่ยก็จะเฝ้าจุดและก็ระวังนะครับโดยเฉพาะจะมีรถในการเคลื่อนที่เร็วด้วยนะอันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับในบริเวณดังกล่าวนะแจ้งเตือนกันแบบนี้นะครับเพราะว่าในการสถาปนานะวันนี้ก็ของนะอุเทนถวายนะครับแล้วก็ต้องดูกันครับว่าเจ้าหน้าที่จะดูแลควบคุมพื้นที่นะผมขออย่างหนึ่งนะครับในฐานะที่เราก็อยู่กันละแวกใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับก็อย่าให้เกิดเหตุครับท่านก็นะนักศึกษาหรือว่าศิษย์เก่านะก็อยู่แก่ในสถาบันนะครับสนุกสนานในนั้นนะครับแล้วก็ข้อสำคัญนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะตรวจค้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็จะขอตรวจค้นนะครับบริเวณด้านหน้าประตูอุเทนถวายนะครับก็เพราะฉะนั้นก็ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ นะครับก็ขอให้การสถาปนานะครับครบรอบ 89 ปีนะครับไม่มีเหตุการณ์ร้ายๆครับ